ในส่วนถัดมานะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของเส้นตรงส่วนของเส้นตรงรัศมีนะครับมาดูเส้นตรงก่อนนะครับรูปที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นตรงนะครับสัญลักษณ์ของเส้นตรงจะมี หัวลูกศรทั้งสองข้างนะครับตรงนี้คือหัวลูกศรตรงนี้คือหัวลูกศรถ้าเป็นเส้นตรงจะมีหัวลูกศรสองด้านนะครับเส้นตรงมีความยาวไม่จำกัดไอหัวลูกศรตรงนี้มันแสดงถึงอะไรมันยืดของมันยาวไปอีกเรื่อยๆนะครับไม่สิ้นสุดนะครับตรงนี้เขาก็เลยบอกว่ามีความยาวไม่จำกัดนะครับถัดมาเส้นตรงกขเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับตรงนี้นะนักเรียนสังเกตนะครับที่กขเนี่ยข้างบนนะครับจะมีเส้นตรงอยู่และต้องมีหัว2หัวด้วยเพื่อให้เราเข้าใจตรงกันว่ามันคือเส้นตรงนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอะไรส่วนของเส้นตรงส่วนของเส้นตรงเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับส่วนหนึ่งของเส้นตรงนะครับที่มีจุดปลาย2จุดนะครับนี่ตรงจุดปลายเนี่ยจะเป็นจุดๆแบบนี้ถ้าเจอจุดๆแบบนี้เขาเรียกว่าส่วนของเส้นตรงนะครับส่วนของเส้นตรงกขเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะครับกขแบบนี้ข้างบนก็จะมีขีดแต่สังเกตขีดจะไม่มีหัวลูกศรนะครับที่ขีดจะไม่มีหัวลูกศรถัดมาก็จะเป็นรังสีนะครับรังสีส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลายเพียงจุดเดียวเขาจะเรียกว่ารังสีนักเรียนสังเกตมีจุดปลายที่เป็นหัวลูกศรกี่จุดมี1จุดนะครับตรงนี้เขาบอกว่ารังสีมีความยาวไม่จำกัดจริงไหมถึงแม้ไอ้กอตัวเนี้ยจะพุ่งต่อไปไม่ได้แต่บริเวณขอเห็นไหมมันเป็นหัวลูกศรมันสามารถพุ่งต่อไปได้แสดงว่าความยาวมันไม่จำกัดนะครับเหมือนกับเส้นตรงนะครับส่วนของเส้นตรงเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับส่วนของเส้นตรงกขก็เขียนแทนกขและข้างบนก็จะมีสัญลักษณ์เป็น รังสีนะครับครูโทษทีครูพูดผิดตรงนี้ รังสีนะครับรังสีของเส้นตรงกขนะครับไม่ใช่ส่วนของเส้นตรงตรงนี้แก้นิดนึงนะครับไม่ใช่ส่วนนะต้องเป็นรังสี โอเคนะครับเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์กขแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้ก็จะมีรังสีอยู่ข้างบนนะครับถัดมานะครับมันมีสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ก็คือ ความเท่ากันทุกประการนะครับถ้าเกิดครูถามว่าเส้นตรงนะครับส่วนของเส้นตรงแล้วก็รังสีนะครับ เส้นแบบไหนบ้างนะครับที่เท่ากันทุกประการเท่ากันทุกประการอธิบายง่ายๆแบบนี้เลยนะอธิบายง่ายๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าครูมีนะครับครูมีรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ นะครับ กับรูปวงกลมนะครับครูจะบอกว่าสามเหลี่ยมกับวงกลมมันไม่เท่ากันทุกประการเพราะว่ามันซ้อนทับกันไม่สนิทถ้าเราเอาตรงนี้มาซ้อนทับกันมันซ้อนทับกันไม่สนิทใช่ไหมแต่ถ้าเกิดครูมีรูปสามเหลี่ยมนะครับแบบนี้นะอันนี้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมที่1นะครับอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมที่2นักเรียนดูนะรูปที่1กับรูปที่2ถ้าเอามาซ้อนทับกันเนี่ยมันจะสนิทถ้าสนิทเนี่ยเขาเรียกว่าเท่ากันทุกประการนะครับมาดูว่าอะไรเท่ากันทุกประการอะไรไม่เท่ากันทุกประการบ้างนะครับเส้นตรงดูซิว่าเท่ากันทุกประการไหมนะครับสมมุติว่านะครับครูลากเส้นตรงมา1เส้นแบบนี้นะครับโอเค อีกเส้นหนึ่งก็เป็นแบบนี้ นะครับ นะ นักเรียนจะเห็นว่านะครับ เส้นตรง2เส้นนี้มันจะเท่ากันทุกประการถูกไหมถ้าเราลองเลื่อนมันถูกไหมแล้วมาทับกันมันเท่ากันทุกประการสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มันเท่ากันทุกประการเพราะอะไร นะครับเพราะว่ามันมีความยาวไม่จำกัดนะครับมันมีความยาวไม่จำกัดฉะนั้นทั้งสองเส้นนี้มันก็เลยยาวเท่ากันอยู่แล้วเพราะความยาวมันไม่จำกัดใช่ไหมสรุปว่านะครับเส้นตรงเนี่ยนะครับมันจะต้องเท่ากันทุกประการนะครับเส้นตรงเนี่ยเท่ากันทุกประการมาดูส่วนของเส้นตรงบ้างส่วนของเส้นตรงชื่อบอกอยู่แล้วถูกไหมเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงโดยปกตินะครับถ้านักเรียนเรียนต่อไปเนี่ยเวลาเจอส่วนของเส้นตรงเนี่ยเขาจะมักกำหนดความยาวมาให้เราด้วยเช่นยกตัวอย่างนะตรงนี้ยาว2เซนติเมตร2 ซม.ตรงนี้ก็คือส่วนของเส้นตรงนะครับถ้า มีเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งนะครับตรงนี้ยาว4 ซม.โอเคนะถ้านักเรียนเลื่อนรูป2รูปเนี่ยนะครับให้มาทับกันเนี่ยนักเรียนจะค้นพบว่ามันทับกันไม่สนิทถูกปะเพราะไอ้รูปเนี้ยเส้นเนี้ยมันสั้นกว่าเส้นนี้ใช่ไหมแสดงว่าส่วนของเส้นตรงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอะไรเท่ากันทุกประการก็ได้นะครับมันมีโอกาสที่มันจะไม่เท่ากันทุกประการนะครับโอเคนะ มาดูรังสีนะครับรังสี นะรังสีเนี่ยจะมีลักษณะใกล้เคียงกับเส้นตรงเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ารังสีเนี่ยมีความยาวไม่จำกัดถูกไหมเส้นตรงก็มีความยาวไม่จำกัด ถ้านักเรียนเลื่อนรูป2รูปนี้มาซ้อนทับกันมันก็เท่ากันทุกประการเพราะอะไรเพราะว่าความยาวของมันเนี่ยมันไม่จำกัดนะครับความยาวมันไม่จำกัดนะโอเคครูสรุปนะครูสรุปว่าเส้นตรงนะครับเป็นรูปแบบนี้นะครับแล้วก็อะไรด้วยแล้วก็เท่ากันทุกประการด้วยนะครับระหว่างเส้นตรงสองเส้นนะครับส่วนของเส้นตรงไม่เท่ากันทุกประการสาเหตุที่ทำให้มันไม่เท่าทุกประการก็คือในเรื่องของขนาดเมื่อใดก็ตามที่นะครับความยาวของมันนะครับไม่เท่ากันนะขนาดของความยาวของมันไม่เท่ากันมันจะไม่เท่ากันนะครับแสดงว่าส่วนของเส้นตรงไม่เท่ากันทุกประการ รังสีนะครับเท่ากันทุกประการเพราะขนาดของมันมีความยาวไม่จำกัดนะครับขนาดมีความยาวไม่จำกัดลองทบทวนกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับลองทบทวนกันดูนะครับ